สวัสดีครับ ผมสรสิทธิ์นะครับ คลิปนี้ จัดทำขึ้นในวันที่ สอง สิงหาคมนะครับ วันนี้ผมอยากมาพูดถึงประโยชน์ของการทำสมาธิที่ผมได้นะครับ ซึ่งจากแต่ก่อนไม่เคยรับรู้ว่าการทำสมาธิมันจะเป็นการเหมือนการที่เราออกกำลังกายทางจิตใจนะครับ ร่างกายก็คือการออกกำลังกายก็จะได้ร่างกายที่แข็งแรง ส่วนจิตใจก็คือการทำสมาธิและจะมีจิตใจที่รู้และเข้าใจในเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตนะครับ จากที่ผมลิสต์ขึ้นมานะครับ ความเข้าใจที่ได้นะครับ จากการเมื่อทำสมาธิแล้วนะครับ อธิบายก่อน การทำสมาธิในความหมายที่ผมเข้าใจก็คือการทำจิตใจให้นิ่งและว่างนะครับ เมื่อจิตใจที่นิ่งและว่าง จะสามารถเรียนรู้ต่างๆ สิ่งต่างๆ ที่เราพบเจออ่านศึกษาได้เข้าใจชัดเจนนะครับ ซึ่งก็คือการเรียนรู้ก็ต้องทำหลังจากที่ทำสมาธิแล้ว ซึ่งถ้าตามสมาธิถ้าทำจิตใจจนนิ่งจะเรียกว่าฌานหรือว่าสมถะ ส่วนการเรียนรู้จะเรียนรู้หลังจากการทำสมาธิเสร็จแล้วจะทำให้เราเข้าใจ ซึ่งตรงนี้เรียกว่าวิปัสสนานะครับ ตามที่ลิสต์ไว้นะครับ ร่างกาย คือมหาภูตรูปนะครับ รูป มหาภูตรูปก็คือธาตุสี่จะมีดิน น้ำ ไฟ และลมนะครับ อันนี้เรียกว่ารูปนะครับ จิตใจ จิตใจก็จะมีเวทนา เวทนาคือความรู้สึกนะครับ สัญญา สัญญาคือความทรงจำ สังขาร สังขารคือสิ่งที่จิตใจปรุงต่อนะครับ วิญญาณ วิญญาณก็จะเป็นนามนะครับ วิญญาณหมายถึงการรับรู้นะครับ การรับรู้ วิญญาณจะมีหกอย่าง คือ จักษุวิญญาณ โสตวิญญาณ ฆานวิญญาณ ชิวหาวิญญาณ กายวิญญาณ และมโนวิญญาณนะครับ รวมทั้งหมดคือจิตใจนะครับ เวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณ รวมคือจิตใจนะครับ ความรู้สึก ความรู้สึก ความรู้สึกเกิดจากนะครับ ก็คือผัสสะ เพราะมีผัสสะจึงมีเวทนา ความรู้สึกก็จะมีผัสสะ เวทนา เกิดจากวิญญาณทั้งหก ก็คืออายตนะนะครับ อารมณ์ อารมณ์ก็คืออัตตา อีโก้ ตัณหา อุปาทาน ภพ อารมณ์ที่เกิดขึ้นต่างๆหมุนเวียนไปนะครับ ตรงนี้ จะอยู่ในปฏิจจสมุปบาทนะครับ คำว่าจิตวิญญาณ จิตวิญญาณ คือการรับรู้ณปัจจุบันขณะไร้ซึ่งอัตตานะครับ สัมปชัญญะ คือการรู้กาย รับรู้ขณะเคลื่อนไหว สติ สติคือการรู้จิต รับรู้ขณะนิ่ง สติสัมปชัญญะ การรู้กายและใจ สติคือการรู้จิต สัมปชัญญะคือการรู้กาย รวมสองคำ สติสัมปชัญญะ คือการรู้กายและใจ รวมเป็นกายคตาสติ นี่คือความหมายที่ผมเข้าใจนะครับ ในการหลังจากที่ทำสมาธิแล้ว และมีการศึกษาพระไตรปิฎกนะครับ ไปด้วยนะครับ ได้เข้าใจความหมาย ของเส้นทางที่เราทำสมาธินะครับ ซึ่งเมื่อผมรู้เส้นทางแล้วนะครับ เหมือนการกำหนดเป้าหมายในชีวิตได้แล้วนะครับ ผมก็ออกเดินทาง ออกเดินทางได้นะครับ สามารถที่จะสัมผัสกับธรรมชาติระหว่างทางนะครับ สัมผัสความสุข สัมผัสความทุกข์ รวมถึงความที่ไม่สุขไม่ทุกข์ สัมผัสสิ่งเหล่านั้นนะครับ สัมผัสเพียงกาย รับรู้ความสุขเพียงกาย รับรู้ทุกข์เพียงกาย หรือว่าสิ่งที่สัมผัสนั้นๆที่ไม่มีทั้งสุขและทุกข์ ก็ให้มันเกิดเพียงกายนะครับ ใจที่ผมมีอยู่ก็จะเป็นอิสระ เป็นอิสระ เดินตามเส้นทางนะครับ ไปต่อไปเรื่อยนะครับ สนุกสนานกับมันนะครับ ยิ้มดีใจ ใจเย็นนะครับ กับสิ่งข้างทางนะครับ ซึ่งผมก็ สามารถที่จะไปจนสุดเส้นทางนะครับ เราไม่อาจจะรู้ว่า เมื่อสุดเส้นทางแล้วจะไปไหน แต่ที่สำคัญเมื่อเราทำดีนะครับ เดินตามเส้นทางตอนนี้ ด้วยเหตุที่ดีนะครับ เมื่อทำเหตุดีนะครับ ผลผลของเมื่อสุดเส้นทางจะเจออะไร อันนี้ ก็คาดเดาไม่ยากนะครับ เมื่อทำเหตุดีผลก็ต้องได้สิ่งดี สิ่งที่ผมเชื่อตอนนี้ คืออย่างนี้ ขอบคุณครับ